ตำรวจกำลังเร่งไขปริศนาคดีนี้อยู่นะคะว่าร่างที่เจอเป็นใครกันแน่ไปเจอศพติดอยู่ใต้สะพานข้ามคลองที่ย่านมีนบุรีแต่ว่าสภาพร่างกายถูกมัดด้วยเชือกแล้วก็ถ่วงด้วยปูนจมลงไปในน้ำพอดีคนหาปลาไปเจอเข้าตกใจค่ะรีบกลับมาแจ้งกับตำรวจหลังจากนั้นตำรวจสน.มีนบุรีไปตรวจสอบดูนะคะสภาพศพตอนที่เจอลักษณะคือถูกถ่วงน้ำอยู่ในคลองแสนแสบใกล้กับสะพานข้ามคลองตลาดมีนบุรีค่ะ ดูด้านหลังของสำนักงานอัยการสูงสุดมีนบุรี พอไปตรวจสอบดูเป็นร่างของผู้ชายนะคะไม่ทราบชื่อไม่ทราบนามสกุลอายุประมาณ 35-40 ปีลอยคว่ำหน้าอยู่ภายในน้ำเบื้องต้นพอเอาร่างขึ้นมาบนฝั่งสภาพคือถูกถ่วงน้ำด้วยแท่งปูนกั้นขอบถนนแท่งเนี่ยความยาวประมาณ70เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มีเชือกไนล่อนสีเขียวมัดที่มือซ้ายติดกับแท่งปูนมีเชือกผ้าลายก้างปลาสีขาวพันแขนทั้งสองข้างแนบกับลำตัวพันร่างกายสองรอบส่วนที่ข้อเท้าสองข้างถูกมัดผูกติดด้วยเชือกไนล่อนสีเขียวสภาพร่างที่เจอเนี่ยสวมเสื้อยืดคอกลมแขนยาวสีน้ำเงินค่ะหน้าอกด้านซ้ายเขียนคำว่า 4G แล้วก็ใส่กางเกงขายาวสีน้ำเงินหน้าตาบวมแล้วนะคะน่าจะเสียชีวิตมาประมาณสัก 2-3 วันไม่เจอเอกสารอะไรติดตัวมาเลยเบื้องต้นค่ะมีคนให้ข้อมูลในเวลาต่อมานะคะบอกว่าในระหว่างที่คุมคนงานชำแหละปลาอยู่ที่ร้านขายส่ง ลูกน้องที่เป็นคนหาปลาวิ่งมาบอกว่ามีคนเสียชีวิตลอยอยู่ที่คลองก็เลยเป็นคนโทรแจ้งตำรวจให้ตำรวจมาตรวจสอบดูแต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าร่างคนที่เจอเนี่ยเป็นใครเช้านี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในเส้นทางใกล้เคียงเพิ่มเติมนะคะรวมถึงสอบถามคนในพื้นที่ผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบดูเช่นเดียวกันค่ะไปตอนเช้าเบื้องต้นได้ข้อมูลจากคนในพื้นที่นะคะเป็นพนักงานทำความสะอาดป้านกบอกว่าเมื่อคืนน่ะคนตกปลาเขาเป็นคนเจอศพคนแรกหลังจากนั้นก็มาบอกกันแล้วก็ช่วยกันแจ้งตำรวจเท่าที่เห็นสภาพศพดูแล้วไม่น่าจะใช่คนในพื้นที่นะดูเหมือนว่าเป็นคนเร่ร่อนมากกว่าหรือเปล่าคนเร่ร่อนเนี่ยเคยมาตั้งวงมั่วสุมดื่มสุรากันแถวๆนี้อยู่เป็นประจำเบื้องต้นพยายามถามกันในวงของคนรู้จักว่ามีใครหายตัวไปไหมญาติของใครหายไปหรือเปล่าก็เลยยังไม่แน่ชัดนะคะว่าร่างที่เจอเนี่ยเป็นใคร
ตอนเอา
กับมืออย่างเงี้ยเหรอ
คือตอนที่พี่ไปอ่ะคือเขาเอาขึ้นมาแล้ว
อา เอาขึ้นมาแล้ว
เอาศพขึ้นมาแล้ว
อื
อืม
มดูทรงไม่ใช่คนในพื้นที่ด้วย
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่คนในพื้นที่
เออๆๆแต่คาดว่าน่าจะเป็นคนเร่ร่อนทำไมใช่ไหมพี่ทำไมถึงคิดว่าเป็นน่าจะเป็นคนเร่ร่อน
ใช่ เพราะว่าส่วนมากตรงเนี้ยที่มีอ่ะมาก็คือจะมีแต่พวกคนเร่ร่อนมาอาศัยอยู่
ครับ อืมเท่าที่ดูก็ไม่มีใครรู้จักหรือไม่มีใครเห็นหน้าเลย
ไม่มีค่ะไม่มีใครเห็นหน้าไม่มีใครรู้จัก
อืม
เห็นตำรวจเขาแจ้งว่ามัน
คุณผู้ชมคะสภาพร่างที่เจอเมื่อคืนนี้เนี่ยสภาพศพถูกถ่วงด้วยเหมือนแท่งปูนกั้นขอบถนนนะคะคุณผู้ชมความยาวประมาณสัก 70-80 เซนติเมตรได้แล้วผู้สื่อข่าวพบว่ามันมีบล็อกอันหนึ่งอะค่ะ หายไปจากตรงนี้แต่ไม่แน่ชัดนะคะว่ามันเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกันหรือเปล่าส่วนเรื่องทางคดีเนี่ยเมื่อคืนทางผู้กำกับการสน.มีนบุรีบอกว่าพอรับแจ้งก็เลยมาตรวจสอบดูเจอศพเนี่ยถูกพันธนาการมีแท่งปูนถ่วงน้ำเบื้องต้นลักษณะการผูกเชือกเหมือนผูกเองต้อง ร่างกายไม่เจอบาดแผลแต่ว่านำส่งชันสูตรแล้วที่โรงพยาบาลเกี่ยวกับเรื่องน้ำในปอดว่ามีไหมหรือว่ามีร่องรอยการโดนทำร้ายอย่างอื่นที่ตรวจเบื้องต้นไม่เจอหรือเปล่าขณะเดียวกันให้เจ้าหน้าที่เร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดตรงบริเวณนี้แล้วก็บริเวณใกล้เคียงด้วยแล้วก็จนถึงขณะนี้ยังไม่มีญาติหรือว่าครอบครัวของผู้เสียชีวิตรายไหนเดินทางมาแจ้งความแต่อย่างใดแต่ว่าเบื้องต้นตำรวจก็ยังไม่ได้ฟันธงซะทีเดียวนะคะว่าเป็นการ ให้ข้อมูลว่ามีความเป็นไปได้ทั้ง และการฆาตกรรมแต่เรื่องนี้คนในพื้นที่เขาก็ตกใจเหมือนกันนะคะคือเอาแค่ว่าเจอศพลอยน้ำมาติดใต้สะพานนี่ก็ตกใจแล้ว
อืม อ๋อ อ๋อ
ลักษณะคือถูกผูกพันธนาการมัดมือมัดเท้ามีแท่งปูนถ่วงเข้าไปอีกเขาก็สงสัยกันว่าเอ๊ะมันมีอะไรแอบแฝงฆาตกรรมอำพรางอะไรหรือเปล่า
อ๋อแล้วถ้ามัดมือมัดเท้าแล้วถ่วงแท่งปูน มันเป็นไปได้เหรอที่จะ เราแค่สงสัย
ค่ะ
อืม
ตรงนี้เป็นย่านชุมชนด้วยคนอยู่เยอะครับ
อืม